จุดเริ่มต้นของเส้นทางนักบาสเกตบอลอาชีพ เอ็น บี เอ การดราฟต์ตัวผู้เล่น
With the first pick, N B A Draft.
Stockton sends the Utah Jazz to the N B A Final.
Iguodala to Curry, back to Iguodala, up for the layup. Oh, blocked by James.
Three-pointer. Bang! Tie game with five seconds. Oh, he just shook the gravity. Wow! Through the foul. Wow! Oh, powerhouse, J D.
With the first pick in the two thousand twenty-three
ธรรมเนียมการดราฟต์คือสิ่งที่ปรากฏขึ้นบ่อยเป็นประจำทุกปีในลีกกีฬาของอเมริกา เอ็ม แอล บี เอ็น เอฟ แอล เอ็น เอช แอล และแน่นอน เอ็น บี เอ การดราฟต์หรือเรียกง่ายว่าการคัดตัวเป็นสิ่งที่ทีมกีฬามักจะให้ความสำคัญ แน่นอนการดราฟต์ตัวผู้เล่นที่ดีเข้าสู่ทีมย่อมนำทีมก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จ ปูพื้นฐานให้ระบบทีมดีขึ้น จนนำไปสู่การคว้าแชมป์ในท้ายที่สุด หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด หมุดหมายสำคัญของการเริ่มต้นการดราฟต์แต่นี่ไม่ใช่จุดเริ่มต้นของการดราฟต์ในนาม เอ็น บี เอ แต่มันคือ The บี เอ เอ Draft เอออย่างนี้ครับ เอ็น บี เอ คือลีกที่เกิดขึ้นจากการควบรวมของสองลีกในสมัยก่อนอย่าง บี เอ เอ และ เอ็น บี แอล ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า แต่ก่อนหน้านั้น บี เอ เอ ได้ถือกำเนิดขึ้นมาก่อนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก และทาง เอ็น บี เอ เองก็ได้นับรวมประวัติศาสตร์ของ บี เอ เอ รวมเข้ากับ เอ็น บี เอ ด้วย จึงทำให้ประวัติศาสตร์ของลีกเริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก แทนที่จะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ตามที่ได้มีการก่อตั้งในชื่อ เอ็น บี เอ กลับเข้าสู่ประเด็นของ บี เอ เอ Draft การดราฟต์ครั้งแรกเกิดขึ้นในช่วงก่อนเปิดฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ซึ่งเกิดขึ้นในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยที่ในปีนั้นมีผู้เล่นถูกคัดเลือกทั้งหมด แปดสิบ คน จากทั้งหมด สิบ รอบ ซึ่งทีมที่ได้ดราฟต์อันดับหนึ่งทีมแรกคือ Pittsburgh Ironmen และนั่นนำไปสู่ผู้เล่นคนแรกของประวัติศาสตร์ที่เข้าสู่ลีกด้วยการดราฟต์อย่าง คลิฟตัน แมคเนลลี่ ในช่วงแรกการให้อันดับดราฟต์จะมองจากผลงานแพ้ชนะในปีก่อน ทีมไหนที่มีผลงานแย่ที่สุดของปีจะได้ดราฟต์อันดับหนึ่งโดยอัตโนมัติ เพื่อให้ผู้เล่นที่ดีที่สุดแก่ทีมที่มีผลงานแย่ที่สุด แต่ทว่าการดราฟต์ในยุคแรกๆไม่ใช่สิ่งที่ถูกให้ความสำคัญเท่าไหร่ เพราะคลิฟตัน แมคเนลลี่ที่เป็นดราฟต์อันดับหนึ่งของปีก็ไม่ได้เล่นบาสเกตบอลอาชีพเลยแม้แต่เกมเดียว แถมดราฟต์อันดับหนึ่งของปีถัดมาอย่างแอนดี้ ทอคโควิชก็ได้เล่นเพียงแค่ สิบเจ็ด เกมเท่านั้น ซึ่งนั่นนำมาสู่ประวัติศาสตร์การดราฟต์ที่สำคัญอีกอย่างของลีกอย่าง Territorial Pick Territorial Pick คือดราฟต์ชนิดพิเศษ โดยทีมที่ได้สิทธิ์จะมีโอกาสเลือกผู้เล่นก่อนดราฟต์อันดับที่หนึ่ง แต่มีข้อแม้ว่าต้องเป็นผู้เล่นจากมหาวิทยาลัยที่ห่างจากสนามเหย้าของตัวเองภายในรัศมี ห้าสิบ ไมล์ ซึ่งการดราฟต์ชนิดนี้จะทำให้ทีมเสียสิทธิ์ดราฟต์อันดับหนึ่งไป ด้วยการดราฟต์ที่อาจจะดูพิเศษไปหน่อย จึงทำให้ Territorial Pick ถูกใช้เพียงเวลาสั้นๆ จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้น หลังจากปี หนึ่งพั เก้าร้อยหกสิบหก ก็ไม่มีดราฟต์ชนิดนี้อีกเลย ด้วยระยะอันสั้นจึงทำให้มีเพียง ยี่สิบสาม ผู้เล่นเท่านั้นที่ถูกเลือกโดยวิธีนี้ แต่ก็ถือว่าวิธีนี้ work ไม่ใช่น้อย ยกตัวอย่างรายชื่อที่เราอาจจะคุ้นหูกันบ้าง อย่างทอมไฮสันผู้เล่นดีกรีแชมป์แปดสมัย ออสการ์โรเบอร์สัน เจ้าของรางวัล เอ็ม วี พี ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ หรือที่สำคัญที่สุด วิล แชมเบอร์เลน ชายผู้ถือครองรางวัล เอ็ม วี พี สี่ สมัย กลับเข้าสู่ เอ็น บี เอ Draft ลีกคัดเลือกตัวผู้เล่นภายใต้ชื่อ The เอ็น บี เอ Draft ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หลังจากใช้ชื่อ บี เอ เอ Draft มาเป็นเวลา สาม ปี ในการดราฟต์ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนอกจากการโยกย้ายและการปรับเปลี่ยนทีมภายในลีก ซึ่งการดราฟต์เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โดยทีมที่ได้สิทธิ์ดราฟต์อันดับหนึ่งในปีนั้นคือ Boston Celtics และพวกเขาก็ใช้เลือกชัคแชร์จาก Bowling Green ในช่วงปีแรกๆของการดราฟต์ตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ลีกจะมีการดราฟต์ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รอบ ซึ่งเป็นจำนวนรอบที่ค่อนข้างมาก จนลีกมาปรับเปลี่ยนอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ให้ลดลงมาอีกครั้งที่ สิบ รอบ และหลังจากนั้นก็ปรับเปลี่ยนอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งเป็นบรรทัดฐานให้ลีกในปัจจุบันว่าจะจำกัดการดราฟต์เพียงแค่ สอง รอบเท่านั้น ด้วยความที่การดราฟต์เปรียบเสมือนจุดเริ่มต้นสู่ความสำเร็จของแฟรนไชส์ทุกๆทีมจึงพยายามแย่งตัวผู้เล่นดาวรุ่งของแต่มหาลัยมาให้ได้ และการที่จะทำอย่างนั้นได้ พวกเขาจะต้องมีสิทธิ์ดราฟต์ในอันดับที่สูง เพื่อจะได้สิทธิ์ชิงตัวมาก่อน ซึ่งปัจจัยที่จะทำให้ได้อย่างนั้นมา คือการที่ทีมมีผลงานห่วย ด้วยไอ้ช่องว่างแบบนี้นี่เองที่แต่ละทีมต่างใช้มันเพื่อแย่งสิทธิ์ดราฟต์อันดับหนึ่งมา จนนำไปสู่อีกปัญหาที่ลีกพยายามหาทางแก้ นั่นคือการจงใจแพ้เมื่อทีมไม่มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์หรือพวกเขามองว่าปีนี้ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมายแทนที่จะตั้งใจเล่น พวกเขากลับจงใจแพ้เพื่อจะให้ได้ผลงานที่แย่ที่สุดในปี เพราะอย่างที่ว่าทีมที่มีผลงานห่วยที่สุดจะได้ดราฟต์อันดับที่ดีที่สุด แม้สิ่งเหล่านี้จะเป็นเพียงแค่ข้อกล่าวหา แต่สำหรับหน้าตาของลีกแล้ว การที่ทีมกีฬาหนึ่งจงใจแพ้ ย่อมมีผลเสียต่อภาพลักษณ์ของลีก และจะทำให้เกิดความน่าเบื่อในการแข่งขัน จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งที่ลีกออกรูปแบบการดราฟต์ใหม่ออกมา ซึ่งเป็นแนวทางที่เราได้เห็นในการดราฟต์ณปัจจุบัน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ปีที่ลีกได้กำหนดกฎการดราฟต์จากที่ให้ทีมที่มีผลงานแย่ที่สุดได้อันดับหนึ่งเปลี่ยนมาเป็นการจับสลากเพื่อให้สิทธิ์แก่ทุกทีมในระดับผลงานที่ต่างกัน จากที่ในปัจจุบันว่าจะมีการถ่ายทอดสดบอกสิทธิ์อันดับการดราฟต์ว่าแต่ละทีมมีสิทธิ์ดราฟต์ที่เท่าไหร่อยู่ในมือ ก่อนที่เราจะได้เห็นการดราฟต์ตัวผู้เล่นในภายหลัง ซึ่งระบบนี้ถูกปรับเปลี่ยนให้เข้าที่เข้าทางอยู่เรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันระบบดราฟต์ลอตเตอรี่ถูกใช้ครั้งแรกในดราฟต์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า โดยทีมที่ได้ดราฟต์อันดับแรกคือ นิวยอร์ก นิกส์ ส่วนผู้เล่นคนแรกที่ได้รับการเลือกจากระบบนี้คือ แพทริก อีวิง ดราฟต์อันดับหนึ่งของปีนั้น ระบบดราฟต์ลอตเตอรี่ณปัจจุบันถูกเปลี่ยนแปลงครั้งล่าสุดในปี สองพันสิบแปด และใช้ครั้งแรกกับดราฟต์ปี สองพันสิบเก้า ระบบนี้ยังจะให้สิทธิ์ดราฟต์อันดับที่ดีกว่าแก่ทีมที่มีผลงานแย่อยู่ และมันยังแก้ปัญหาการจงใจแพ้ของทีมต่างๆ เพื่อให้ทีมต่างๆได้รู้ว่าถึงแม้จงใจแพ้ก็ใช่ว่าจะได้สิทธิ์ดราฟต์อันดับหนึ่งเสมอไป กฎต่างๆที่เอ่ยมาอาจจะเป็นกฎที่เกี่ยวข้องกับทีมภายในลีกซะส่วนใหญ่ ทีนี้จะมีการเอ่ยถึงหนึ่งในกฎที่เกี่ยวข้องกับตัวผู้เล่นบ้าง ก่อนที่จะปรับเปลี่ยนกฎนี้เราได้เห็นผู้เล่นที่ดีเข้าสู่ลีกมากมาย ทั้งเควิน การ์เนต โคบี้ ไบรอัน และแน่นอน เลบรอน เจมส์ กฎที่ว่าคือกฎเกณฑ์ของอายุที่ผู้เล่นจะสามารถเข้ารับการดราฟต์ได้ โดยที่ลีกกำหนดไว้ว่าผู้เล่นที่จะเข้าสู่การดราฟต์ต้องสำเร็จการศึกษาจากมัธยมปลายมาก่อนอย่างน้อยหนึ่งปี ซึ่งนั่นเท่ากับว่าพวกเขาจะต้องเรียนในระดับมหาลัยก่อนอย่างน้อยหนึ่งปี จึงจะมีสิทธิ์เข้าร่วมการดราฟต์ซึ่งช่วงเวลาที่ผู้เล่นมัธยมเข้าสู่ลีกครั้งแรกเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กับผู้เล่นอย่าง แดริล ดอว์กินส์ ก่อนที่แทบจะไม่มีผู้เล่นมัธยมคนไหนได้เข้าสู่ลีก หลังจากนั้นกว่าอีก ยี่สิบ ปี จึงมีผู้เล่นเบิกทาง และทำให้ผู้เล่นมัธยมกล้าเข้าสู่ลีกมากขึ้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เด็กมัธยมจากอิลลินอยส์นามว่าเควิน การ์เนตได้ประกาศเข้าสู่การดราฟต์และได้เริ่มจุดประกายให้เด็กมัธยมได้เข้าสู่ลีก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โคบี้ ไบรอัน หนึ่งในผู้เล่นทรงอิทธิพลที่สุดในโลก ได้เข้าสู่ลีกกับทีมอย่าง แอล เอ Lakers หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เทรซี่ แม็กเกรดี้ การ์ดมากพรสวรรค์ได้ก้าวสู่ลีกกับทีมน้องใหม่อย่าง โตรอนโต แรปเตอร์ส สองพันสาม เลบรอน เจมส์ ผู้เล่นมัธยมที่ถูกจับตามองเป็นอย่างมาก ถูกรับเลือกโดยทีมบ้านเกิดอย่าง คลีฟแลนด์ คาวาเลียส สองพันสี่ เดไวท์ ฮาวเวิร์ด หนึ่งในเซนเตอร์มากฝีมือเข้าสู่ลีกด้วยดราฟต์อันดับหนึ่งโดย ออร์แลนโด เมจิก ช่วงเวลากว่า สิบ ปีที่ผู้เล่นจากมัธยมขึ้นมามีบทบาทภายในลีก ก่อนที่ในท้ายที่สุดในดราฟต์ปี สองพันหก จะไม่มีผู้เล่นมัธยมปลายคนไหนเลยได้ก้าวเข้าสู่ลีก เพราะมีการออกกฎที่เอ่ยมาข้างต้นภายในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้า กฎการดราฟต์ในปัจจุบันถือได้ว่าเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะและค่อนข้างบ่อย เพื่อให้เป็นระบบและยุติธรรมแก่ทุกทีมและผู้เล่นภายในลีก สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราได้เห็นตลอดของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในลีก เอ็น บี เอ หรือแม้กระทั่งลีกอื่นๆ เพราะนี่คือประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ที่บันทึกเรื่องราวต่างๆของบาสเกตบอล ความเปลี่ยนแปลง ความเป็นมา และเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้น ทุกสิ่งล้วนสวยงาม และถูกเก็บไว้อยู่คู่กีฬาที่พวกเรารัก และนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับฟัง และส่งต่อให้ไปสู่อนาคต